สำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นและฝ่ายปกครองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเตรียมเข้าไปตรวจสอบข้อเท็จจริงคลิปพระสงฆ์กระทำอนาจารกันในห้องน้ำ2รูปนะคะแต่ว่าเบื้องต้นบอกว่านี่เป็นคลิปเก่าค่ะ สำนักพระพุทธศาสนานายอำเภอน้ำพองและตำรวจภูธรน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเข้าตรวจสอบวัดอีสานหลังจากที่มีการโพสต์คลิปพระลูกวัดกับเณรมีความสัมพันธ์กันในห้องน้ำพระครูสุตตศาสการรองเจ้าคณะอำเภอน้ำพองเปิดเผยนะคะว่าหลังจากที่เห็นภาพก็สอบถามเจ้าอาวาสถึงเรื่องที่เกิดขึ้นแล้วนอกจากนี้ยังได้ตรวจสอบคลิปอย่างละเอียดพบว่าไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอน้ำพองซึ่งอำเภอน้ำพองจะมีการประชุมดูแลเรื่องวินัยของพระสงฆ์มาโดยตลอดหากพบว่าเข้าข่ายความผิดก็จะมีบทลงโทษทางวินัยทันทีแต่เรื่องที่เกิดขึ้นนั้นคาดว่าจะเป็นการแกล้งให้ทางวัดเสื่อมเสีย ทางด้านของพระสมวราวุฒิชินแสงเจ้าอาวาสวัดอีสานให้ข้อมูลนะคะว่าพระรูปดังกล่าวมาขอจำพรรษาที่วัดเมื่อปี 2562 ในช่วงเข้าพรรษาเพราะว่าจะต้องเรียนที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยเมื่ออยู่ครบพรรษาก็ออกจากวัดไปไม่ทราบว่าไปที่ไหนต่อ หลังจากนี้ค่ะก็จะเน้นย้ำให้พระลูกวัดปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาป้องกันไม่ให้เกิดเรื่องดังกล่าวขึ้นมาอีก เบื้องต้นจากการตรวจสอบในทะเบียนพระ พบว่าชื่อพระมหานภารัตน์นันทโกอายุ 30 ปีอุปสมบท 5 กรกฎาคม 2555 ที่วัดสิริโภคาภิรมย์ตำบลช่องแมวอำเภอลำธเมนชัยจังหวัดนครราชสีมา ช่วงที่จำพรรษาที่วัดอีสานได้ศึกษาที่มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นจริงค่ะ